ฮัลโหล วันนี้เป็นวันที่ดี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 จริง ๆ เลยนะคะ ดีมาก ๆ เลย เพราะฉะนั้นขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ต้นน้ำแสนซน ตอนนี้ต้นน้ำอยู่ที่ ดี เอ็ม บี เค มวยไทยคลองสี่ค่ะ เพื่อมาต่อยมวย เมื่อกี้ก็ warm up ไปแล้ว ถ้างั้นขอไปเปลี่ยนชุด แล้วก็ไปต่อยมวยกัน Let's go โอ้ยพอก่อนค่ะ เสียงดังครับ ได้ยินไหมครับ เสียงดัง
ขอโทษครับ ถ้าครูทำอะไรให้น้องโกรธ เดี๋ยววันนี้ครูจะเป็นคู่ซ้อมให้น้องเองนะครับ
พี่นะจะมาเป็นครูฝึกมวย ไม่ใช่หรือเปล่าเพราะครูฝึกมวยต้องแข็งแรงต้องไม่ขี้อาย <laughs> โอ้ยเขา
สำหรับช่วงนี้นะครับเราจะมาชมการเตะเป้าต่อยเป้าระหว่าง น้องต้นน้ำแสนซนกับครูออฟสายแว้นนะครับนี่มาดูกัน รูปร่างอรชรแน่นอย่างนี้เข่ามีศอกครับใครจะคิดว่าเทเตะซ้ายก็มาโอ้โหหมัดหมัดมีไหม ครับมีศอกด้วย คัดมาลาศอกกลับครับ ดูแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายแหมมียกบังด้วยนี่ครับ มีความเป็นมวยในตัวครับคู่นี้ ไม่น่าเข้ากันได้ครับครับหวดโอ้โหเต็มๆครับแข้งซ้ายลูกนี้ ยัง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 งงถีบถีบหวดขวา ออกเป็นชุดนี่ครับมวยไทยใครก็ทำได้ครับ นี่ครับ ปึ๊บ ศอกกลับนี่นี่ น้องต้นน้ำแสนซนนี่มวยแข้งครับมวยแข้งวันนี้ อันแน่มีเข่าลอยด้วยครับ
ดีดีเข่าเชิดเชิดขึ้นไป
หนุมานเหินสมุทรครับ นี่อนุรักษ์มวยไทยครับดูครับ
กระโดดเตะอัพ สะบัดขึ้นอัพ
แอะแอะมีง้างปัง
อ่าสะบัดขวาขึ้นมา
เตะสลับขาครับ
อ่าดี
นี่ต้องฝึกฝนนะครับฝึกฝนไม่ใช่ใครจะทำก็ทำได้ครับลูกอย่างนี้
รับลำตัว อ่าปัดครับ อ่า
มีออกเป็นชุดครับ
ฟันปั๊บกลับ
เหนื่อยยังเหนื่อยยังยังยังมาอีก
อ่าดีแทง
มีอีกก๊อกมีอีกก๊อก
ฟันปั๊บกลับอ่าดี
เอาครับขยับขยับขยับหวดครับต้นขาลำตัวครับ
เข้าไป
มาหวดแข้งซ้าย เด้งอีกที
อ่าหนึ่งสอง อ่าดึง
ขยับหาจังหวะครับต่อยหนึ่งสองดึงหลบดึงหลบจิ้มครับ
หนึ่งสองสาม
หวดขวา เต็มเต็มครับ
แข้งโอ้ยดีครับอ่าถีบขึ้นไป
หายใจพักหนึ่งถีบถีบหน้าครับบาทาลูกพับครับลูกนี้
โอ้ อ่าดีสอง ฮุกสี่
ขยับโยกหนึ่งสองสามสี่ครับหมัดฮุกชุดครับ
สองสามสี่อ่าย่อไปสองหนึ่ง สอง
มีโยกล่างครับ
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บหวดด้วยแข้งขวาครับ
อ่า
ซ้ายครับ
ฟัน
เตะเหมือนทำง่ายๆนะครับแต่ต้องมาลองกันดูครับ
แทง แทง ขึ้นมาครับ
ใครที่อยากรู้ง่ายไม่ง่ายครับดู
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
นี่เลยครับ
อ่ามา
จังหวะครับขยับขยับมีแกว่งมีแกว่งอากาศร้อนครับช่วงนี้
อัปเปอร์ อ่าสี่ปั๊บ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 
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บขยับหัวขวาตูม
อ่า ฟาดหางนะถอยไป
เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้เตะหนักครับ โอ
โอ้ยส้วยสวยอ่าซ้ายมา
ยจระเข้ฟาดหางครับ
โอ้ยดีอ่าฮึบ
นี่ครับ
เฮ้ยดี
ศิลปะมวยไทยล้วนๆครับ
เป็นยังไงล่ะ สอนให้ทีนี้จ่อยเลยดิ
เฮ้ยไม่ได้จอย ยังมีแรงอยู่
เหนื่อยไหมเล่าเหนื่อยไหมเล่า
หรอ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากเลย
ต่อได้
ต่อได้ต่อได้โอ้โหสบายใครบอกไหน
จัดไป
ไม่น่าเลยไม่น่าไม่น่าท้าเลยหนูเนี่ย จ่อยเลยดิจ่อยเลย เหนื่อยแล้วเดี๋ยวขอไปพักก่อนแล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามดูอยู่นะตอนนี้ตอนนี้หมดเวลาแล้วไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับบ๊ายบาย